ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดโปรแกรม Camtasia นะครับ ซึ่งเราจะใช้โปรแกรม Camtasia Studio เนี่ยในการทำนะครับ ครั้งนี้ ซึ่งการทำวิดีโอแทรกนะครับวิดีโอแทรกขึ้นมา หลังจากที่ทุกท่านอาจจะเคยเห็นใช่ไหมครับ หลังจากที่วิดีโอของเราเนี่ยเล่นกำลังจะจบใช่ไหมครับ พอหลังจากจบปุ๊บเราก็จะให้มีวิดีโอขึ้นมาวิดีโอที่หนึ่งวิดีโอที่สองอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อให้ผู้ชมเลือกนะครับ เพื่อที่จะทำการชมวิดีโอของเราต่อนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ใช้โปรแกรม Camtasia นะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำกันดู เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเราจะทำการ Import วิดีโอที่เราต้องการนะครับ วิดีโอที่เราต้องการในที่นี้ก็คือวิดีโอที่ หลังจากที่ผู้ชมดูแล้วเนี่ย แล้วช่วงสุดท้ายอ่ะเราจะให้นำวิดีโอแทรกเข้าไปอยู่นะครับเลือกวิดีโอที่เราต้องการเข้ามาปึ๊บเสร็จแล้วคลิก All to Timeline นะครับตอนนี้เราได้วิดีโอแล้วใช่ไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูปึ๊บสมมุติผมเล่นวิดีโอมาปึ๊บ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 แล้วหลังเสร็จปึ๊บใกล้จะจบปึ๊บเห็นไหมครับ จังหวะเนี่ยครับ จังหวะที่จบ เราจะให้มันมีเนี่ยจังหวะสีดำๆตรงนี้เราจะให้มันมีวิดีโอตัวอย่างของช่องของเราขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวเลือกให้ผู้ชมอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันวิธีการก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเพิ่มแท็กตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วมาที่ตรงนี้นะครับ หรือในหรือวิธีไอในส่วนนี้ผมจะพาเพิ่มพื้นหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นหลังตรงไหนเลือกมาเลยนะครับ เลื่อนมาให้มันอยู่ที่ ต่อจากวิดีโอเล่นเสร็จนะครับปึ๊บมันก็จะกลายเป็นตัวนี้ใช่ปะอ่าเรามาขยายมันเต็มจอเลยครับ ลองทำตามผมก่อนนะครับ ลองทำตามผมก่อน เสร็จปุ๊บผมเอาเป็นสีขาวแล้วกัน เยอะๆหน่อยสิอ่านั่นหมายความว่าหลังจากวิดีโอเล่นเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาเจอมาเจอแท็กตรงนี้ใช่ไหมครับปุ๊บเห็นไหมครับ เป็นสีขาวๆบริเวณนี้แหละนะครับ บริเวณพวกนี้แหละ เราจะใส่วิดีโอตัวอย่างเป็นสี่เหลี่ยมอ่าเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ ก็เดี๋ยวมาเริ่มใส่กัน เพิ่มแท็กขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ เอารูปภาพวิดีโอต่อไปเข้ามานะครับ รูปภาพวิดีโอต่อไปที่เราจะให้มันแสดงเนี่ยเข้ามา Import สมมุติผมต้องการ รูปภาพรูปนี้ นะครับ โอเค นี่ก็คือรูปภาพที่ผมจะเอาเป็นตัวอย่าง ให้ไปวิดีโอถัดไปนะครับ หลังจากนั้นลากมาเลย เห็นไหมครับ ก็ใส่ ลากนะครับ ลาก ไอตัว time เนี่ย ลากตัวเวลาให้มันเท่ากัน ตอนนี้เราได้ตัวอย่างละ วิดีโอถัดไปของเรา เห็นไหมครับ แต่เป็นรูปภาพ นั่นหมายความว่าเอาลองเล่นดูครับ ปึ๊บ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 เล่นวิดีโอมาจบ ใกล้จบละ จบปึ๊บ เห็นไหมครับ ทีนี้มันก็จะแสดงตัวอย่างวิดีโอถัดไปให้ผู้ชมเห็น ใช่ไหมฮะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้หลักการ แต่ถ้าเราต้องการให้มันเป็น เป็นวิดีโอล่ะ นะครับ เป็นวิดีโอตัวอย่างอะ ให้มันเคลื่อนไหวได้อะไรประมาณนี้ ก็วิธีการง่ายๆนะครับ <coughs> โอ้ย เสียงค่อนข้างที่จะแหบหน่อย แล้วก็เลือกนะครับ เลือกวิดีโอถัดไปเข้ามา Import เหมือนเดิมครับ วิดีโอของผมตัวนี้ เสร็จแล้วก็ลากมา ปึ๊บ สังเกตให้มัน ให้มันเท่ากันกับ พวกนี้นะฮะ ให้มันเท่ากัน ให้มันเท่ากันนะครับ ย่อไม้มันเท่ากัน อย่างนี้ก็ได้ ย่อพวกนี้มา ย่อให้เวลามันนานขึ้นก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว ลบตัวนี้ออกไปเลย เสียงแมว นะครับ เราอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ พอเราคลิกเนี่ย มันก็จะมีพวกนี้แถบขยายเราเข้ามาใช่ไหมครับ ขยายลง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว จะสังเกตว่าตอนนี้มันอยู่ที่วิดีโอหลักเราใช่ไหมครับ อ่า มันอยู่ที่วิดีโอนี้อยู่ ให้ทำการดับเบิลคลิกตัววิดีโอที่เราจะให้มันเป็นตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมา แล้วก็ทำการลดลงเลย อ่า เห็นไหมครับ ลดมันลง เห็นไหมครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้วิดีโอตัวอย่างละ ผมลองเลื่อนลงมาอีกสักหน่อยดิ โอเค เดี๋ยวเรามาเพิ่มหัวตรงนี้มันสักหน่อย เพื่อให้ผู้ใช้ รู้นะครับว่าเป็น อะไร อ่า เสร็จใส่ข้อความสักหน่อย ลองทำตามผมก่อนนะครับ อืม อ่า อะไรก็ว่าไป สีของมันสัก นะครับ ลองทำตามผมนะครับ ทำไปขยายไป ประมาณนี้แล้วกัน ก็ในส่วนของการออกแบบนะครับ ก็ลองออกแบบดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่พื้นหลังนะครับ การใส่อะไรต่างๆ โอเค ดังนั้นวิดีโอมันจะดูด้านๆไปนะตรงนี้ เดี๋ยวผมใส่พื้นหลังให้วิดีโอสักหน่อยก่อน วิธีการก็เอาตัวนี้มาเลย เสร็จแล้วให้มันไปอยู่สัก เลื่อนนี้ขึ้นไป ลากมา ให้มันระดับมันเท่ากัน ถ้าระดับมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่น มันก็จะเท่ากันนะครับ มันก็จะจบเท่ากันพอดี ไอ้สีขาวๆนี้ เปลี่ยนสีเท่าหน่อยสิ ปึ๊บ ให้มันมาเป็นขอบนะ ให้มันมาเป็นขอบ อ่า ให้มันเป็นขอบวิดีโอสักหน่อย อะไรประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมครับ พอให้มันดูแบบ มี smooth smooth นิดหน่อย <laughs> โอเค นะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับ ปึ๊บ ปิ้งมาละ เห็นไหมครับ ในส่วนของเป็นรูปเนี่ย มันก็จะแสดงเป็นรูปใช่ไหมครับ ส่วนของเป็นวิดีโอมันก็จะ เห็นไหมครับ มันก็จะมีอะไรเคลื่อนไหว อ่า <coughs> ขออภัยครับ โอเคนะครับ มันจะประมาณนี้ อืมมาละ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวมีอย่างหนึ่งแล้วกัน วิธีการใส่เสียงนะครับ ใส่เสียงพอจังหวะ จังหวะมาถึงตรงตรงหน้าพักแล้วอ่ะ อ่า มาถึงจังหวะหน้าเนี้ย ถ้าเราจะใส่เสียงให้มันสักหน่อยนะครับ ก็นะครับ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เสียงกัน ก็เดี๋ยวผมจะพาไปโหลดนะครับ ไปโหลดพวกเสียงเข้ามา คือก็แนะนำนะครับของ YouTube YouTube เนี่ยก็จะมีพวกเสียงให้เราโหลดอยู่นะครับ เดี๋ยวเข้ามาที่ YouTube แล้วมาที่ Studio ผู้สร้าง มันจะอยู่แถวตรงนี้สร้างนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ Library เสียงตรงนี้ก็คือเสียงที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ฟรีๆนะครับ ไม่ติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวผมมาเลือกสักอันสิ ลองเอาไปใส่ดูเสียงไหนดี <laughs> เดี๋ยวขอเลือกสักแป๊บนะครับ ไม่เล่นซะงั้นขอเลือกสักเสียงนะครับ อ่าผมเอาตัวนี้นะนะครับง่ายๆก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเห็นไหมครับ ลองดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งดิเมื่อสักครู่มันเป็นไฟล์ เดี๋ยวเรามาลองเข้ามาที่ลองมาโหลดตัวนี้นะครับ กองผมลองโหลดตัวนี้ดิโอเค มันต้องเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ แบบนี้ต้องใช้ไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ เมื่อสักครู่มันไม่เป็นไร เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาที่ Camtasia เราเหมือนเดิมนะครับ วิธีการ Import วิดีโอเข้ามาก็เหมือนเดิม คลิกขวานะครับ Import Media แล้วไปที่ตัวดาวน์โหลดนะครับ ที่เราได้ดาวน์โหลดเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ ของผมมันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ก็ทำการ Open เข้ามาเลย เสร็จแล้วเนี่ยลองเลื่อนลงมานะครับ เราจะเราจะมีไฟล์ Audio อยู่ตัวหนึ่งนะครับ โอเคได้ละ เดี๋ยวเรามาทำการเพิ่มแท็ก แล้วก็ลากไฟล์ Audio ลงมาปุ๊บ เอามาให้มันจุดเริ่มต้นให้เท่ากันกับพวกนี้นะครับ เท่ากันหมด แล้วก็จุดสิ้นสุดเหมือนกันนะครับ ถ้ามันยาว เราก็เพลงมันยาวนะครับ เราก็ลดลงมา ให้มันเล่นเฉพาะช่วงนี้ก็พอแล้วให้มันมาสุดกับนะครับ พวกนี้ของเรา โอเคนะครับ เท่านี้เราได้ละ ลองเล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเสียงดนตรีประกอบนะครับ แล้วก็ฉากพวกนี้ก็จะเป็นฉากที่เป็นวิดีโอถัดไปของเราใช่ไหมครับ ถ้าเสียงมันดังเกินนะครับ ก็มาคลิกที่ตัวเสียงตัวนี้แล้วมาที่ Audio แล้วก็ลดเลยครับ เห็นไหมครับ พอเอาเอา cursor มาคลิกตรงเนี้ยปุ๊บ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอก ก็ลองลดดูนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเบาลง อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเราได้แล้วนะครับ อ่า ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับสำหรับการทำนะครับ การทำวิดีโอถัดไปนะครับ ไตเติลวิดีโอถัดไปตรงนี้ อ่า ผมขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำต่อใน YouTube กันนะครับ ในส่วน ในส่วนนี้เราโอเคแล้วนะครับ มีวิดีโอแล้วก็มี อ่า เห็นไหมครับ มีไตเติลตรงนี้ เดี๋ยวส่วนต่อไปเนี่ยเราต้องเข้าไปทำใน YouTube ต่อนะครับ ในส่วนนี้เราก็ทำการ Import นะครับ Import วิดีโอออกเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ โอเค วิธีการ เดี๋ยวเรามาทำการ Import ออกไป อ่า ทำการ Export ออกไปนะครับ มาที่ Product นะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วเลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ ผมเอาเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พอนะครับ เพราะว่าจะเป็นวิดีโอตัวอย่างนะครับ ถ้าท่านต้องการให้มันเป็น เอช ดี มากๆนะครับ ก็เลือกเป็นตัวนี้ แต่ตอนนี้ผมต้องการที่จะ im r export ออกไปเพื่อที่จะไปอัพลง YouTube แล้วก็แสดงเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ก็ทำการตั้งชื่อนะครับ ของผมจะตั้งว่า test แล้วกัน แล้วก็ทำการ finish นะครับ รอวิดีโอมันทำการ render โอเคนะครับ เดี๋ยว หลังจากที่วิดีโอ render เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรา มาทำกันต่อสักนิดหนึ่งนะครับ ใน YouTube นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้ วิดีโอที่ถึงตอนช่วงที่จะมาส่งไปวิดีโอถัดไปแล้วนะครับ แต่เราต้องมาทำใน YouTube ต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ รอวิดีโอ render สักแป๊บหนึ่ง ก็รอสักครู่นะครับ รอวิดีโอ render ใกล้ละนะครับ ใกล้ละ โอเค เสร็จละนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ YouTube เพื่อที่จะทำให้มันเชื่อมเข้ากับลิงก์นะครับ อ่า เดี๋ยวทำตามผมก่อนนะครับ มาที่ YouTube นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาทำการอัปโหลด วิดีโอที่เราได้ทำเมื่อสักครู่เข้ามา ผมเอาไว้ที่ ของผมวิดีโอที่มัน render มามันจะอยู่ที่ user administrator นะครับ แล้วก็ ของผมนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นของผมนะครับ แล้วก็จะเป็น Camtasia Studio ชื่อว่า test นะครับ มีสอง test ซะด้วยสิ test ไหนเนี่ย เอ ตัวไหนเอ่ย <laughs> มีสองอันอีกแล้วงั้นนะครับ T E S E เมื่อกี้ผมตั้งว่าอะไร เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นที่เราเพิ่มเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะตั้งให้เป็นส่วนตัวแล้วกัน ผมใช้เพื่อเป็นการสอนเฉยๆนะครับ ตรงในส่วนตรงนี้ผมจะไม่ตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ก็เป็นวิดีโอที่แนะนำนะครับ แนะนำ ในส่วนของพวกนี้เฉยๆนะครับ ผมจะไม่ตั้งค่าอะไร โอเค เดี๋ยวรอวิดีโออัปโหลดสักครู่นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเราต้องทำในส่วนของ YouTube เพิ่มเติมตรงไหน รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ โอเค เสร็จสิ้นละ นะครับ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดเข้ามาที่วิดีโอ แล้วมาที่ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าของผมไม่ได้ render ออกเป็น เอช ดี นะครับ อ่า เพราะว่าเพื่อที่จะเป็นสื่อการสอนมันจะได้ทำการโหลดเร็วขึ้น มาที่ข้อมูลนะครับ ตรงนี้ อ่า ข้อมูลและการตั้งค่าปึ๊บ คลิกเข้ามาเสร็จแล้วเราจะมาจัดการในส่วนของคำอธิบายภาพเพิ่มเติมนะครับ ก็เราจะมาทำการใส่ลิงก์วิดีโอ ให้มันไปยังวิดีโอถัดไปนั่นเอง วิธีการนะครับ เลื่อนมา หา อ่า หาจังหวะที่มันอยู่จังหวะพักหน้าจอตรงนี้นะครับ เราต้องหาจากจุดเริ่มต้นให้ได้ เดี๋ยวผมลองเล่นดู เห็นไหมครับ ลองเล่นดูก็ได้ครับ พอเล่นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ พอมาถึงตรงนี้มันก็จะถึงขึ้นช่วงพักหน้าจอของเราละ เพื่อที่จะแสดงวิดีโอถัดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาหยุดให้มันตรงกับจุดที่เริ่มต้น อ่า ตรงนี้นะครับ เราต้องหยุดให้ตรงกับจุดเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องหา ปึ๊บ อยู่ตรงนี้ อ่า โอเค เพราะว่าตรงเนี้ยมันยังคลิกแล้วก็ไปวิดีโอที่เราแสดงตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ลิงก์นะครับ ให้มันสามารถที่จะวิ่งไปวิดีโอที่เราแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับ หรือรูปภาพที่เราแสดงผลวิดีโอถัดไปตรงนี้ นะครับ วิธีการง่ายๆก็มาที่เพิ่มตรงนี้ เพิ่มคำอธิบายประกอบ แล้วเลือก ให้มันเป็นสปอตไลท์แล้วกัน เอามาคุมเลยนะครับ คุมตรงนี้แล้วกัน คุมแล้วก็ลากเลย ตัวล่างก็ ลากมันลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ลากมันให้คุม ดูนะครับ พอเมาส์ชี้แล้วเป็นสีขาวอยากเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้นะครับ เมาส์ชี้แล้วเป็นสีสีเหลืองก็ว่าไป เมาส์ชี้แล้วเป็นสี สีเหลืองเลยครับอ่าโอเค ใส่ ชื่อวิดีโอตรงนี้ให้มันให้มันสักหน่อย อาจจะเป็นวิ อ่า โอเคนะครับ ผมตั้งไว้อย่างนี้ แล้วก็ใส่ขนาด อ่า ให้มัน เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้แล้ว ลิงก์นะครับ ตรงนี้ลิงก์ ก็คือลิงก์วิดีโอที่เป็นภาพตัวอย่างตรงนี้แหละ นะครับ วิดีโอที่เป็นภาพตัวอย่างตรงนี้ลิงก์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอัพวิดีโอที่เป็นภาพตัวอย่างตรงนี้ก่อนนะครับ ลง ลงไปใน YouTube ก่อน เดี๋ยวผมลองเอาวิดีโอมาสักตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในช่องของผม เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะ เอามา สักหนึ่งตัว ก็ทำการก๊อปลิงก์ด้านบนมาเลยนะครับ
ครับผมสวัสดี
โอเค แล้วเอามาวางเลย ต้องการให้เปิดหลังจากที่คลิกตรงนี้ให้มันเปิดหน้าใหม่หรือเปล่านะครับ ถ้าต้องการก็ติ๊ก โอเค หลังจากนั้นกด อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับ ดู ดูตรงนี้ก่อน ช่วงที่เวลาให้มัน ให้มันมีตัวครอบลิงก์ตรงนี้เข้ามา เราต้องดู ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ให้มันแมทกับ ที่เราแสดงวิดีโอ อ่า วิดีโอถัดไปด้วยนะครับ วันนี้พูดยากจริงๆ อ่า โอเค ลากมา ลองดูนะครับว่ามันสุดตรงไหน เดี๋ยวผมลองเล่นดูหน่อย ปึ๊บ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเห็นไหมครับ มีลิงก์ให้เราคลิกไปแล้ว ถ้าเราคลิกปุ๊บ เดี๋ยวเราลองไป เดี๋ยวเราต้องบันทึกก่อนนะครับ เราบันทึก <laughs> หน้าแตกเลย โอเคนะครับ บันทึก แล้วก็ใช้การเปลี่ยนแปลง โอเคนะครับ เดี๋ยวไปที่เทส อ่า เดี๋ยวลองเล่นดู คอยดูนะครับ จังหวะ วิดีโอเราเล่นมาเรื่อยๆ ปึ๊บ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  เดี๋ยวถึงจังหวะสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราได้ผลลัพธ์ยังไง ปึ๊บปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ นี่ก็คือ วิดีโอแนะนำนะครับ เห็นไหมครับ วิดีโอแนะนำของเรา พอเรามาเมาส์เอาเมาส์มาชี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นชื่อวิดีโอ แล้วก็สามารถคลิกได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวรูปภาพนี้เรายังไม่ได้ทำก็ไม่มีอะไร แต่ตัววิดีโอนี้เราทำแล้วใช่ไหมครับ พอคลิกปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งมาที่วิดีโอถัดไปที่เราได้ตั้งเอาไว้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ลองดูนะครับ ลองดูนะครับทุกท่าน มันก็วันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับ บางทีทุกท่านอาจจะมีวิธีที่มันดีกว่านี้ สะดวกกว่านี้ ง่ายกว่านี้ก็ลอง ลองดูนะครับ โอเค นะครับ ก็ไปทำตัวที่เป็นรูปภาพเพิ่มอีกก็ได้นะครับ ก็วิธีการก็เข้ามาเหมือนกัน แต่เราต้องดูให้เห็นนะครับว่า มันเริ่มนาทีที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็มาเพิ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็มาคุมรูปภาพ ปึ๊บ คุมเลย ไอ้ตรงนี้ที่มันเป็นชื่อก็เลื่อนลงมา ค่อยๆปรับนะครับ มันค่อนข้างที่จะ อันนี้นิดนึง ใส่ชื่อให้มันสักหน่อย ผมตั้งเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน ขนาดใหญ่หน่อย เวลาชี้เป็นสีเหลือง ปึ๊บ ลิงก์นะครับ ลิงก์ แต่ผมเอาลิงก์เดิมนี่แหละครับ ปึ๊บ อ่า ตอนนี้ลิงก์เดิมแบบไม่ต้องเปิดลิงก์ในหน้าต่างใหม่นะครับ โอเค ตรงนี้อย่าลืมนะครับ ปรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลิงก์มันจะครอบไม่ตลอดวินาทีนะครับ ไม่ตลอดวิดีโอ ปรับออกมาสุดเลย โอเค บันทึกนะครับ ใช้การเปลี่ยนแปลง ลองไปดู ปึ๊บ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ลองดู เห็นไหมครับ มาละ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เราก็จะได้ ตอนนี้เราก็จะได้ ในส่วนของวิดีโอนะครับ ถัดไปนะครับ วิดีโอแนะนำ วิดีโอของเรา เพื่อที่จะให้ผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ เลือกชมของวิดีโอเราต่อไปได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็เป็นวิธีการทำแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้ Camtasia Studio อ่า ครับผม สำหรับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะ มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ หัวข้อนี้ อ่า โอเคนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้นะครับ ลอง ลองทำดูนะครับ คิดว่าทุกท่านก็น่าจะทำ ทำกันได้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้พบกันวิดีโอถัดไปครับผม อ่า สวัสดีครับ